แต่ไอ้เหี้ยความคิดแม่งยิ่งกว่าคนรุ่นเก่าอีกคุยกูเนี่ยแค่ป.4 ไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะไปทะเลาะกับพวกมึงเพราะกูไม่มีความรู้ที่ไปเถียงกับพวกมึงหรอก แต่กูเนี่ยพอจะเข้าใจว่าบ้านเมืองแม่งสมควรอยู่ในลักษณะอย่างไหน ในวิกฤตตอนไหน พวกเราสมควรไหมที่จะต้องเอามาสร้างเรื่องกันไอ้เหี้ยตอนนี้คนแม่งก็ตาย แต่มึงก็มาพูดมาด่าคนทำงานอยู่นั่นแหละอ่ะกูจะพูดตรงๆว่ามึงคิดถูกเหรอมาช่วยกันสิไอ้คุยช่วยกันให้มัน เอ้ยเอามาช่วยหมอกันไว้เฮ้ยช่วยหมอเอามาช่วย คนที่กำลังทำงานอยู่ดีกว่าใช่ไหม ไม่เราจะเบื่อใครอะไรกันแล้วแต่จงคิดไว้เลยว่า ไม่ว่าใครอะที่มึงเกลียดหรือที่มึงชอบน่ะมันก็อยู่ไม่ได้นานหรอก สักวันแม่งต้องตายไอ้เหี้ย แล้วตายเนี่ยตายแบบทุเรศก็มีไอ้บางคนแม่งทำไม่ดีเดี๋ยวมันก็เป็นไปตามกรรมเองเราอย่าไปสนใจ เรามาสนใจในเรื่องที่ อนุรักษ์และดูผลประโยชน์ไว้ให้กับลูกหลานต่อไปที่เราจะต้องโตขึ้นมาลูกหลานของเราอย่าไปพูดมากแม่งหัวงอกหัวล้านอะไรพวกเนี้ยหยุดสักทีเถอะจะไปไม่รู้ แต่ว่าเพียงแต่ว่า มันอึดอัดมากแล้วกูก็แย่มึงเห็นไหมทุกคนแย่หมดเลยไอ้เหี้ยมาช่วยกันคิดมาช่วยคิดเอาทำไงคิดวะมาออกความคิดว่าอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่มาด่าทอกัน แม่งปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย กูนะมีความรู้เนี่ยกูโง่อยู่แล้วอะแต่กูเห็นแม่งคนโง่กูอีกก็มีว่ะ ไอ้เหี้ยไม่น่าเชื่อ กูโง่แล้วนะกูเป็นคนโง่อะ แต่กูเห็นแม่งคนโง่กว่ากูเนี่ยกูแม่งโคตรทุเรศเลย มีความรู้ดีๆกว่ากูพวกศาสตราจารย์ไอ้พวกมีความรู้ดีๆด็อกเตอร์เหี้ยอะไรเนี่ย หยุดทันทีได้ไหม มึงเอาไอ้ที่มึงเรียนมาแล้วก็มึงไอ้ที่มึงเรียนมาแล้วมึงเอามาโต้เถียงกันเนี่ย มึงต้องเอาความจริงไอ้เหี้ยต้องมาแก่มาแล้วหัวล้านแล้วไอ้เหี้ยผมหงอกเป็นด็อกเตอร์เป็นอาจารย์คนแล้ว มึงมาสอนให้เด็กเนี่ยต้องมาแตกแยกกันเหรอ มันมีความสุขเหรอไอ้สัตว์ มีความสุขหรือไงไอ้เหี้ยพวกมึงทำให้แตกแยกกันเนี่ย อยุธยาแตกก็เพราะพวกมึงนี่แหละไอ้เหี้ยตระกูลมึงหรือเปล่าไอ้สัตว์เป็นก๊กเป็นเหล่า มันต้องร่วมใจกันสิไอ้เหี้ยตอนนี้มึงเห็นไหมประเทศแม่งโอ้โหแม่งโคตร โคตรจะเหนื่อยอ่ะกูก็จะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยลูกน้องกูสรรพสัตว์กู ไอ้เหี้ยช่วยกันทีตอนนี้ประชาชนอ่ะมึงลองให้ประชาชนช่วยกันสิ ประชาชนก็เขาทำกันเองกูบอกแล้วไอ้เรื่องที่กูเป็นโรคโควิดเนี่ยมึง ให้เขาอยู่บ้านไปเลยไอ้เหี้ยพี่น้องเขาดูเนี่ยดีกว่า ไอ้ให้หมอมาดูอยู่แค่นี้มันไม่ได้ มึงเอาหลักเกณฑ์เหี้ยอะไรกันมากมายเลย ให้เขาอยู่บ้านไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดแจงกันเองแหละบ้านใครเดี๋ยวก็กั้นห้องให้ไอ้คนไหนเป็นไหมมึงก็อยู่ห่างแล้วมันก็จะรู้ได้ง่ายด้วยไอ้คนไหนเป็นไม่เป็นเนี่ยแล้วให้ อบต.หรือว่าพวก คนท้องถิ่นไอ้ที่ใหญ่โตเนี่ย ผู้ใหญ่กำนันให้มึงดูแลสอดส่องคนไหนเป็นหรืออะไรก็ขออ้าว เราก็ อยู่ที่บ้านไปเลยแต่ว่าเราต้องแจ้งให้ทุกคนได้รู้ว่าไอ้คนนี้เป็นไอ้คนนั้นไม่เป็นแล้วให้ อบต.หรือว่าพวก คนท้องถิ่นไอ้ที่ใหญ่โตเนี่ย ผู้ใหญ่กำนันให้มึงดูแลสอดส่องคนไหนเป็นหรืออะไรก็ขออ้าว เราก็ อยู่ที่บ้านไปเลยแต่ว่าเราต้องแจ้งให้ทุกคนได้รู้ว่าไอ้คนนี้เป็นไอ้คนนั้นไม่เป็นดูแลตัวเองแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยมึงจะให้คนหนึ่งคนเดียวไปอุ้มมึงทั้งคนทั้งประเทศพ่อมึงคิดได้หรือเปล่า ไอ้มึงต้องดูแลตัวเองนี่ชีวิตของมึงนะไอ้เหี้ยมึงไม่ดูแลตัวเองมึงก็ตายหงตายห่าก็มั่งก็ดีไง ถ้ามึงไม่รู้จักดูแลตัวเองกูก็เหมือนกันกูยังไม่รู้แล้วกูจะโดนช่วงไหนเนี่ย มึงเห็นไหมมึงทะเลาะกันทุกวันเพราะเรื่องอะไรเพราะมึงมองกันไม่เห็นไง มึงทะเลาะกันเหมือนทะเลาะกันเรื่องผีอ่ะไอ้เหี้ยผีจะมาหลอกผีจะ ไอ้ควยแล้วมาเถียงกันตรงเนี้ย มึงไม่เคยเห็นตัวกันเลยโควิดมันเห็นตัวเหรอไอ้เหี้ยถ้ามันมาเนี่ยทุกคนก็ระวังได้ไง แต่มึงมาพูดไอ้ตรงที่มึงไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยแต่พูดกันพูดกันเนี่ยไม่ระวังเลยทำคนนู้นคนเห็นไหมต้องมาตายกันเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้ของพวกนี้มันเรื่องปกติธรรมดามนุษย์อินเดียที่แม่งตายกัน โอ้โหแม่งข้างถนนนี่มันเท่าไหร่นั่นคือเพราะพวกมึงสร้างเรื่องกัน เพราะมึงไม่ได้มาคิดที่จะรวมหัวกันช่วยเขาอย่าให้มาตายตรงนี้ มึงก็เดินเห็นผ่านมึงก็บอกสิไอ้เหี้ยนะคนนั้นไปนอนอยู่เพราะอะไรไปดูที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจ้าหน้าที่ก็ต้อง ไอ้หายนั่นหน่อยไม่ใช่บอกโอ้โหเงียบๆกันหมดเลยมึงให้มัน ตื่นตัวหน่อย ไม่ใช่ว่าแม่งปล่อยคอยดูคอยด่าอยู่คนทำงานอยู่คนเดียว มึงต้องช่วยกันดิไอ้เหี้ยแล้วมันจะเป็นไปได้ไงถ้าคนเดียวนายกเนี่ยมึงก็ทำไม่ได้หรอกคนเดียวอ่ะ แต่กูก็เชื่อมั่นไงว่าไอ้ประยุทธ์เนี่ยกูพูดตรงๆนะ กูไม่เคยเห็นใครมาเลยไอ้เหี้ยตั้งแต่ยุคไหนมาเลยเอางี้วะ ไม่เคยมีใครที่จะ ทำให้เห็นเป็นรูปธรรม กูพูดตรงๆนะ แล้วมึงเอาไปวิเคราะห์แล้วกันมึงอย่าเอา อะไรอ่ะเอาความคิดของมึงเองไงที่แบบส่วนตัวมึงแล้วก็มาให้สังคมส่วนรวมเนี่ยเขาต้องมาเดือดร้อนเนี่ย มึงคิดมั่งไอ้เหี้ยมึงเป็นมนุษย์เหมือนกัน การที่มึงพูดออกไปมึงรู้เปล่าว่ามันแรงสะเทือนไปถึงขนาดไหน มันทำบ้านเมืองวุ่นวายทำไมช่วงนี้ คิดมั่งไอ้เหี้ยวิกฤตขนาดนี้มึงต้องรวมใจกันแล้วไอ้คุย รวมใจกันสิไอ้เหี้ยเกลียดชังกันอะไรของมึงเนี่ย เขารักษาบ้านเมืองกันได้ขนาดไหนระบบเนี่ยกูว่าระบบเมืองไทยดีที่สุดในโลกนี้ไอ้คุยมึงจำไว้ มึงเห็นไหมตั้งแต่ยุคไหนมาเคยมีเรื่องปัญหาอะไรมากมายเหมือนประเทศอื่นเขาไหม ฮะ พวกมึงเนี่ยมันไอ้เหี้ยคิดซะมั่งเถอะไอ้ควยมึงเอาแต่ชีวิตของพวกมึงเหรอมึงมองชีวิตข้างๆเขามั่งไอ้สัตว์ กูไม่อยากจะพูดหรอก ไอ้เรื่องพวกนี้กูขอโทษทีบางทีกูก็พูดคนเรามันมีอารมณ์พูดไอ้สัตว์มั่งไอ้เหี้ยมั่งต้องขออภัยแล้วกัน แต่ว่ามันอัดอั้นมากแล้ว ที่ว่าดูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันปล่อยไปแม่งก็เลอะเทอะกันใหญ่แล้ว คิดมั่งมีความคิดมั่งไอ้สัตว์เอ้ย ประเทศไทยไอ้ห่าก็รักษากันมาดูแลบรรพบุรุษเราไอ้เหี้ยตายกันมาเท่าไหร่ เราเสียหายกันไปเท่าไหร่ไอ้เหี้ยมีมันทะเลาะกันกลัวให้ประเทศอื่นเขามาขำมาหัวเราะงั้นเหรอฮะ มึงอะรู้จักมั่งไอ้ส้นตีน กูเบื่อพวกมึงอะไอ้เหี้ยพูดแบบพูดให้มีสาระกูไม่ว่าหรอกพูด ให้มันดูมันเข้าท่าเข้าทางกูไม่พูดไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าไอ้ออกไปว่า ออกไป ไอ้เหี้ยพูดมึงคนปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ พูดมึงพูดแล้วมึงคิดหรือเปล่ามันจะไปยังไง ฮะ ไอ้สัตว์มึงเอาไอ้คนที่เหี้ยเข้ามาอีกหรือไง พอสักทีเธอไอ้เหี้ยกูนี่ก็แก่มาแล้วนะกูเห็นหมดแหละไอ้สัตว์ไม่ต้องมาอวดดีหรอกไอ้เด็กรุ่นหลังนี่ไอ้ส้นตีน กูน่ะไม่ใช่นั่นหรอกกูไม่เคยรังเกียจมึงคิดอย่างนี้กันเหรอไอ้เหี้ยแล้วประเทศมึงอยู่ได้ไงอะ ฮะ กูจะฝากความหวังไว้กับพวกมึงได้ไงถ้ามึงมีความคิดอย่างเงี้ย มีวิเคราะห์นี่มีเหตุผล ต้องดูอะไรที่มัน มีเหตุผลนะไอ้เหี้ยมึงจะเป็น ไอ้ตัวผู้นำหรืออะไรกันแล้วแต่ทุกอย่างมึงต้องมีเหตุผลดิทำอะไร ผู้นำไม่ต้องไปยุ่งอะไรไม่ต้องไปสนใจหรอกตอนนี้ใครจะทำเหี้ยอะไรก็แล้วแต่เราทำงานของเราเอาให้ประเทศของเราไปได้ดีแล้วกันไอ้คนนั้นแหละดีที่สุดแต่ที่กูดูมานะตั้งแต่ทำมันตั้งแต่เห็นมันเนี่ยนะชีวิตกูเกิดมาเนี่ยแม่งผู้นำประเทศเนี่ย กูว่าไอ้คนเนี้ยพอได้นะ เรื่องการ ปกครองคนน่ะมันต้องให้เป็น ไม่ใช่เอาเหี้ยอะไรก็ได้มาปกครองแม่งในสภาดูมันพูดกันที่ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนกันเยอะแยะ มึงเป็นสสได้ยังไงพวกมึงอ่ะ มึงจะดูแลบ้านเมืองดูแลพี่น้องคนไทยมึงใช้นิสัยอย่างนี้เหรอ มึงคิดว่าคนไทยเขาไม่รู้เรื่องเลยไอ้เหี้ยเวลามึงพูดในสภาพูดอะไรเนี่ยไอ้คนไหนเหี้ยคนไหนที่ว่า รักษาบ้านเมืองกูดูออกหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ย กูก็ไม่มีความรู้นะกูป.4 กูโง่เนี่ยแหละ แต่กูสามารถวิเคราะห์ได้เพราะอะไรกูติดตามไง คนเราเหมือนกับมนุษย์เราทุกวันเหมือนกันนะมึงก็ดูให้ดีดิไอ้เหี้ยมึงจะพูดกับใครจะเชียร์ใครจะทำอะไรมึงดูเหตุผลด้วย ไม่ใช่จะเอาแต่มันอย่างเดียวไอ้ห่าบ้านเมืองนะไม่ใช่บ้านของมึงนะไอ้เหี้ยบ้านของคนอื่นทั้งประเทศไอ้ควยเขามีตั้ง70-80 ล้านคน พ่อมึงจะมา แสดงความเห็นอยู่คนเดียวเหรอ มึงต้องมองเห็นความส่วนมากเข้าไว้ นี่คือมนุษย์ไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่ แม่งตัวจิงโจ้เหี้ยไม่รู้เรื่อง บ้านเมืองเป็นสิ่งสำคัญนะเราต้องดูแลให้กับลูกหลานต่อไปไม่ใช่มึงจะมาสร้างให้มันคนไทยต้องมาตีกันคนไทยต้องมากัดกันไอ้คนไทยบางคนทำไมมึงคิดไม่ได้หรือไงว่านี่บ้านของมึงไอ้เหี้ยมึงจะมาสร้างเรื่องกันทำไมอ่ะ มึงอยู่ก็ได้มีความสนุกไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย มึงเป็นคนไทยเหมือนกันหรือเปล่าหรือแม่งเป็นประเทศอื่นแล้วมันหลอกลวงเป็นคนไทยหรือเปล่าไอ้ควย เอาที่ให้มันรู้เรื่องไอ้ห่ากูดูมาแล้วเนี่ยบ้านเมืองมันจะเลอะเทอะกันใหญ่แล้วไง นี่คือความคิดของกูโง่ๆเนี่ยกูไม่ฉลาดเลยไอ้เหี้ย ถ้ากูฉลาดกูก็เป็นนายกไปแล้ว กูโง่แต่กูก็มองด้วยความโง่ๆแต่กูจะผิดถูกไม่รู้มึงอาจจะวิเคราะห์ได้ว่ากูพูดเนี่ยถูกหรือผิด ถ้ากูผิดกูก็ยอมรับไอ้เหี้ยเพราะกูโง่กูไม่รู้เรื่องแต่ไหนถูกนะ โอเคมึงก็ต้องช่วยดูด้วยว่ากูพูดถูกหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกไม่ว่าใครอ่ะความเห็นต้องมีแตกต่างไม่มีว่ามึงจะถูกคนเดียวกูไม่เชื่อหรอก กูไม่เชื่อ แม้แต่ประยุทธ์เอ่ยนายกเองจะถูกคนเดียวกูก็ไม่เชื่อกูต้องดูเสียก่อนวิเคราะห์เหตุผล ว่าเขาทำไอ้ที่ทำไปเนี่ยเขาถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องหรือว่าไม่ใช่ถูกต้องหรอกเรามอง การที่เราจะแก้ไขอะไรทุกอย่างเราต้องมองส่วนรวมกว้างๆไม่ใช่จะมองแม่งแคบๆเหมือนนายกทำไม่ดีนะออกไปซะเลยดีกว่า มึงพูดของมึงอะไรของมึงเนี่ยมีความสุขมึงพูดออกไปอย่างนั้น ไอ้เหี้ยผู้นำประเทศไม่ใช่ว่ามึงจะมาฟังใครไม่ได้ผู้นำประเทศเขาต้องเด็ดขาดอ่ะ แต่เด็ดขาดในสิ่งที่ถูกต้องด้วยอีกไม่ใช่ว่าเด็ดขาดที่สิ่งไม่ถูกต้องก็แย่เหมือนกัน เอาที่มันถูกต้องเอาส่วนรวมส่วนใหญ่หรือความปลอดภัยของประเทศเนี่ยเข้าว่านี่คือการผู้นำที่ดีและผู้นำที่ดีไม่จำเป็นต้องไปโต้เถียงไอ้พวกไหนที่แม่งจะพูดออกมาไม่ต้อง เราทำงานของเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปิดแล้วก็จะ เห็นกันเอง แล้วมันก็จะฟ้องเองใครจะพูดเหี้ยอะไรกันแล้วแต่ไม่มีทางหรอกคนทำดีสักอย่างมึงอะไรมึงก็ไม่มีทางที่จะ รับรองว่าบุญคุ้มอยู่แล้ว ขอให้ทุกคนทำดีแต่เพราะกูก็ไม่เคยเห็นยุคไหนแม่ง ได้ถึงขนาดนี้นะ ไม่รู้นะกูว่าพูดถึงยุคนี้ โอเคเลยอ่ะไม่รู้นะ คนอาจจะลำบากหน่อยนี่คือสิ่งที่เราต้องผจญกันแน่นอนบ้านเมืองมึงต้องมีวิกฤต มันต้องมีสบายมันต้องมีวันไหนมึงต้องสบายใจแล้ววันไหนมึงต้องมีเครียดเหมือนอารมณ์ของพวกมึงนั่นแหละ ที่มึงคิดอะไรกันอยู่ทุกวันอ่ะมีสบายใจเห็นไหมมึงถูกใจมึงก็สบายใจไม่ถูกใจมึงก็ด่าเขา นี่แหละนิสัยมนุษย์ไอ้เหี้ย เราคิดอ่ะคิดอะไรให้มันกว้างๆดูอะไรมันให้รอบขอบชิดซะเลยเราก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปเนี่ยเราต้องคิดให้ดีซะก่อนไอ้คนไหนดีไม่ดีเนี่ยกูก็ดูรู้ คนที่อันไหนที่มันมีความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจกูก็พอจะดูรู้กูจะโง่กูโง่แหละแต่ว่า อาจไอ้ตรงที่กูเกิดมาก่อนแล้วกูเกิดมานานด้วยกูเห็นมาเยอะ กูรู้ดีไง กูจะรู้ดีในส่วนของกูเองนะกูไม่ใช่รู้ดีทุกเรื่อง กูไอ้ทุกเรื่องกูโง่กูยอมรับว่ากูโง่ทุกเรื่องบางเรื่องกูก็โง่ แต่บางเรื่องกูก็ดูว่าไอ้เหี้ยนั่นโง่อะไรกูก็ดูเป็นเหมือนกันนะว่าไอ้เหี้ยพวกมึงก็โง่ไอ้ควยบางอย่าง มึงไม่ได้ฉลาดที่อะไรเลยแต่มึงบางทีมาแสดงอะไรออกมาเนี่ยทำให้บ้านเมืองเขาวุ่นวายเนี่ยมึงมีความสุขของมึงเหรอไอ้สัตว์ มึงสนุกมากไงไอ้เหี้ยที่ทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนมึงเห็นไหมทุกวันเนี่ย ประเทศของเราแม่งลำบากขนาดไหนไอ้ห่ามึงมาซ้ำมาเติมอะไรกันควยมึงมาช่วยรวมกันที่ไอ้ห่าใช้สมองมั่งไอ้ควย ใช้อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับ มนุษย์ปุถุชนทั่วไปมั่งไอ้ห่าไม่ใช่แม่ง พูดเอาสนุกมึงพูดเอาแบบ แองไอ้เหี้ยออดควยอะไร ไม่อยากจะพูดไอ้ห่าพวกนี้ พอสักทีเถอะไอ้พวกรู้มากอ่ะ กูไม่รู้มากหรอกแต่กูเห็นเอาความจริงมาพูดกูไม่ได้อยู่ข้างใครเลยพ่อมึงข้างไหนนายกเฮียอะไรเนี่ยมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูหรอกกูไม่เคยสนใจใคร หรือว่าไอ้คนไหนอ่ะกูชอบในการทำงานของคนแต่ละคน กูชอบอ่ะ ถ้ากูจะชอบนะกูต้องชอบกูต้องพิจารณาบางคนเนี่ยกูพิจารณาก่อนว่ามึงพูดเนี่ยเป็นเพราะอะไรแล้วน้ำหนักมึงพูดไปโอเคไหมกูเราต้องสังเกตคนอย่างนี้ไม่ใช่แม่งเอาแต่มันๆเข้ามาไอ้เหี้ยนี่บ้านเมืองนะ บ้านเมืองของคนแม่ง70-80 ล้านคนเนี่ยไอ้ควยมึงอย่าเอาแต่มึงคนเดียวสิไอ้เหี้ย มึงทำเหี้ยอะไรคิดถึงมั่งคนที่เขาไม่ชอบก็มีคนชอบก็มีเหมือนอย่างกูเนี่ยคนชอบก็มีคนด่ากูก็มีเยอะเลย แต่กูจะพูดในส่วนของกูเอาเหตุผลมาพูดกันสินี่จริงไหมล่ะกูพูดนี่มีเหตุผลไหมล่ะ ถ้ากูมีเหตุผลมึงด่ากูได้เลยเนี่ย แล้วกูจะด่ามึงกลับว่าโอเคไหมแล้วกูจะให้มึงขุดคุยในความโง่ๆของมึงออกมาให้คนอื่นเขาเห็นด้วยว่าเวลามึงพูดเหี้ยอะไรเนาะ มึงคิดถึงส่วนรวมมั่งไม่ใช่แม่งเอาแต่ตัวมึงคนเดียวเอามาวัดมึงวัด กับในสังคมที่เขาลำบากที่เขา อึดอัดใจจริงๆที่เขาจะต้องพูดอะไรเนี่ยมึงต้องฟังเขามั่งไอ้เหี้ย ไม่ใช่ว่ามึงลำบากไอ้เหี้ยแล้วทำให้คนอื่นเขาวุ่นวายไปทั้งหมดทั้งประเทศไม่ใช่ มันเมื่อเรามีอะไรที่มันนั่นแล้วเป็นจุดหนึ่งของเราแล้วการที่เราจะพูดอะไรจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องคำนึงถึงส่วนรวมมากๆที่เขาลำบากไหมเราทำถูกไหมทำให้คนอื่นเขาวุ่นวายตอนนี้บ้านเมืองของเรากำลังเครียด เข้าใจไหมเครียด ที่เราต้องต่อสู้กับอีกหลายๆอย่างทั้งแม่งโลกที่อะไรอะไรต่อมีอะไร แต่ทุกอย่างมันต้องผ่านไป เราแน่นอนมึงเป็นมึงก็ต้องตาย ไม่ว่าใครกูเป็นกูก็ต้องตาย แต่เราอย่าไปคิดในส่วนชีวิตของพวกมึงสิมึงต้องคิดส่วนรวมมึงตายมึงก็ต้องตายไอ้ที่อยู่ต้องแก้ไขและต้องรีบแก้ไข นะต้องรีบแก้ไขรัฐบาลก็ไม่ใช่ว่าจะมาแก้ได้อย่างเดียวเราเอารัฐบาลก็ต้องสนใจเรื่องนี้หน่อยสนใจในเรื่องที่บางทีประชาชนก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เราก็ต้องช่วยเขาหน่อย ไอ้คนไหนแม่งช่วยเหลือตัวเองได้ในตอนนั้น ก็ให้เขาช่วยตัวเองบ้างแล้วไอ้คนที่ มึงมีกำลังดีอยู่แล้วมึงก็ช่วยมั่งถ้ามึงไอ้คนไหนที่อยู่ข้างเคียงที่เขาลำบากกว่ามึงหรืออะไรก็ช่วยเขาได้ นี่คือคนเราไปอย่างนี้ดีกว่าไหมดีกว่าที่เราต้องมาขัดกัน กูดูแล้วทุกวันเนี่ยมึงอะไรวะอวดความรู้อวดเด่นกันจังเลยไอ้เหี้ยแต่มึงไม่คิดถึงประเทศชาติหรือว่าคนส่วนรวมแม่ง60 กว่าล้านคนแต่มึงเอาใจมึงคนเดียวมึงเอามาทำให้ประเทศชาติมีปั่นป่วนมึงคิดถูกหรือเปล่า กูมีเยอะเลยถ้ากูจะพูดอ่ะไอ้เหี้ย แต่นี้ว่ากูไม่อยากไปพูดไปแล้วมันก็ไม่ดีหรอกพูดแล้วมันทำให้บ้านเมืองเขาวุ่นวายไม่ดีเราทำยังไงให้ช่วยประคองกันดีกว่าไหม ประคองกันไปเถอะเดี๋ยวมันยังไงผิดถูกไงเดี๋ยวมันก็เป็นไปตามรูปแบบของมัน